สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Rockstar คนดัง พี่เสกโลโซกันนะคะ คือมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับชีวิตในเรือนจำแล้วก็กระแสตอบรับจากแฟนคลับที่แบบโอ้โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเรื่องราวพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือการที่คนมีชื่อเสียงมาก ๆ อย่างคุณเสกเนี่ย ต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันต่างไปเลยแบบนั้น มันก็มีหลายแง่มุมให้เราได้คิดตามกันครับ ทั้งเรื่องการปรับตัวเขาเอง แล้วก็ปฏิกิริยาจากคนข้างนอกด้วย
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดอื่นๆอาจจะต้องเท้าความนิดนึงไหมคะว่าที่มาที่ไปจริง ๆ ของเรื่องนี้มันคืออะไร เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้
อ๋อ ได้ครับ ก็คือตามข้อมูลจากคำตัดสินของศาลฎีกานะครับ คุณเสกโลโซถูกตัดสินจำคุกในหลายข้อหานะครับหลักๆ ก็มีเรื่องต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในตอนปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีเรื่องเสพยาเสพติด แล้วก็เรื่องมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้เราให้ข้อมูลตามที่ปรากฏในข่าวนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมเฉยๆ ไม่ได้จะตัดสินอะไร
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้พอกลับมาที่เรื่องปัจจุบันในเรือนจำนะคะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือน่าสนใจมากเลย เรื่องกิจกรรมของพี่เสกเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเลยนะคะ เห็นว่าแต่งเพลงใหม่ได้แล้ว ตอนแรกข่าวว่าเพลงเดียว ตอนนี้กลายเป็น 3 เพลงแล้วเหรอคะ แล้วก็มีเล่นคอนเสิร์ตเล็ก ๆ ให้เพื่อนผู้ต้องขังฟังด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่เมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงนะ ยังมีการแบ่งปันอย่างอื่นด้วย บริจาคกีตาร์ไป 3 ตัวเลย มีโปรงไฟฟ้า 2 ตัว ไฟฟ้าตัวหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อ Official ของวงอีก 20 ตัว ให้กับทางเรือนจำไปใช้ประโยชน์
โห
ล่าสุดนี่เห็นว่าเลี้ยงไอศครีมเพื่อนๆทั้งแดนเลยด้วย
โหทำกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วการกระทำเหล่านี้ในเรือนจำมันบอกอะไรเราได้บ้างคะในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ มันสะท้อนคือแก่นความเป็นศิลปินของเขามันยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน การแต่งเพลง การเล่นดนตรี การบริจาคเครื่องดนตรีเนี่ย มันคือการแสดงตัวตนออกมา แล้วก็เป็นการปรับตัวในแบบของเขาเอง มันก็สอดคล้องกับที่แฟนๆ คอมเมนต์กันเยอะ ๆ ว่า อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อะครับ คือเหมือนเปลี่ยนวิกฤตหรือข้อจำกัดให้เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์แล้วก็แบ่งปันตามสไตล์ร็อกสตาร์นั่นแหละครับ
อือฮึแล้วพอเราหันมาดู feedback จากข้างนอกบ้าง โดยเฉพาะจากแฟนคลับ อันนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ คือข้อมูลคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยแทบจะ100%เลยนะคะ เป็นไปในเชิงบวกหมดเลย เต็มไปด้วยความรักกำลังใจคำชื่นชมแบบลูกผู้ชายตัวจริงบ้างล่ะ เพชรแท้ยังไงก็เป็นเพชรบ้างล่ะ แล้วคำที่เห็นซ้ำๆเยอะมากๆเลยคือคำว่ารอค่ะ รอเฮียเสมอ นานแค่ไหนก็จะรออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ น่าวิเคราะห์เหมือนกันนะว่า ทำไมความผูกพันของแฟนคลับมันถึงเหนียวแน่นได้ขนาดนี้ แม้ว่าตัวศิลปินจะเคย มีประเด็นเรื่องความผิดพลาดมาก่อน คือส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าแฟนๆเขาสามารถแยกแยะได้ไหมระหว่างเรื่องผลงานกับเรื่องส่วนตัว หรือบางทีอาจจะชื่นชมในทัศนคติที่ บางคนมองว่า เป็นลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับอะไรทำนองนั้น
ใช่ใช่ค่ะ มีคอมเมนต์บางอันที่น่าสนใจมากบอกว่า พี่เสกเป็นที่รักทุกที่จริง ๆ ขนาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ยังมีแต่คนรัก บางคนใช้คำเปรียบเปรยที่แบบโหยิ่งใหญ่มาก อันนี้มันสะท้อนอะไรในมุมของแฟนคลับคะ
ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆนะครับ คืออาจจะมองข้ามเรื่องความผิดพลาดในฐานะปัจเจกบุคคลไป แล้วก็ไปโฟกัสที่คุณค่าในฐานะศิลปิน หรือตัวตนบางอย่างที่พวกเขารัก ซึ่งมันก็อาจจะรวมไปถึงประเด็นเรื่องดนตรีบำบัดที่มีคนพูดถึงด้วยนะ คือการที่เขาเอาดนตรีไปเล่นในเรือนจำเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการใช้ความสามารถของตัวเองไปช่วยเยียวยาจิตใจคนอื่น ซึ่งมันก็ยิ่งไปเสริมภาพลักษณ์เชิงบวกในสายตาแฟนๆเข้าไปอีก
มีอัปเดตเล็กๆ น้อยๆเรื่องความเป็นอยู่ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นมีคนบอกว่าตอนนี้พี่เสกดูหน้าตาสดใสขึ้นนะ ตัดผมลองทรงใหม่ดูดีขึ้น แต่ก็มีโดนกำชับเรื่องลดน้ำหนักบ้างเหมือนกัน แล้วก็การนอนหลับก็ดีขึ้น ดูเหมือนเป็นการปรับตัวด้านสุขภาพไปด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยมันก็สอดคล้องกันดีนะครับ กับภาพรวมเรื่องการปรับตัวที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ทางด้านจิตใจ การสร้างสรรค์ และก็รวมถึงร่างกายด้วย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้สรุปภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ จากข้อมูลต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่เสกโลโซ ณ ตอนนี้ได้บ้างคะ
ครับ เราก็จะเห็นภาพของการปรับตัวได้ดีมากๆนะครับ การที่ไม่หยุดสร้างสรรค์ผลงาน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีการแบ่งปัน แล้วที่สำคัญคือพลังความรักความผูกพันอันเหนียวแน่นจากแฟนคลับ ที่มาดูเหมือนจะไม่ลดน้อยลงไปเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ
แล้วมันมีประเด็นอะไรที่เรื่องนี้อาจจะชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้อีกบ้างไหมคะ
ผมว่ามันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับ อย่างเช่นว่า สังคมเรามองเรื่องการให้โอกาสครั้งที่สองกับบุคคลสาธารณะ หรือคนที่เคยทำผิดพลาด โดยเฉพาะศิลปินที่เป็นที่รักมาก ๆ อย่างคุณเสกเนี่ยอย่างไรบ้าง คือคุณค่าของงานศิลปะหรือความเป็นศิลปิน มันสามารถเข้ามาทดแทนหรือบรรเทาความผิดพลาดในอดีตได้ไหม ในสายตาของผู้คน หรืออย่างในมุมของดนตรีบำบัดที่เราพูดถึงกัน ศักยภาพจริง ๆ ของการใช้ศิลปะในเรือนจำเพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับผู้ต้องขังเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วมันควรจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมต่อไปยังไงบ้าง อะไรพวกนี้ครับก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้อง ลองขบคิดแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปครับ